อ๋ออะไร
อะไรก่อน
สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ อะไรครับเป็นไร โอ้โห แม่ค้าโดนผมแกล้งอีกแล้วครับผมนะครับวันนี้ ไม่ได้เจอ10 เดือนเป็นไงบ้างขายดีเหมือนเดิม
10 เดือนเลยค่ะ
<laughs> อ่ะ วันนี้ก็มาหาแม่ค้าอีกเช่นเคยนะครับผมคนสวยบ้านน้องตาด นะครับปลาหมึกนะครับผม ไงประเดิมแล้ว
อะ
ประเดิมแล้ว โอ้ ลูกค้าเยอะลูกค้าแน่นนะครับ อ่ะ เอาไหน อันไหนอันไหนอันไหน อันไหน
เอาอันนี้
อันไหน <laughs> เอาไหนเอาเรียก
เอาอันนี้
อันไหนอะชี้
เอาหมดเลย
เอาทั้งสองเอาไปเลยเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาหลอดไปด้วยเอาหลอดไปด้วย โอ้โห ไม่ค่อยจะงกเลยนะ ซื้ออะไรมาก็เอาหมดนะครับแม่ค้าคนนี้นะครับ สบายดีไหม10 เดือนไม่ได้เจอกัน
อ๋อ
โหนานมากเลยนะคิดถึงนะเนี่ยถึงมาเนี่ย10 เดือน
ใช่เหรอ
จริง10 เดือนไม่ได้มาอุดหนุนครับ โอ้ ไปเที่ยวมายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย มีผู้บ่าวจากจังหวัดกาญ ฝากบอกว่า น้องฟ้าน่ารัก โอ้โห FC ไกลมากครับผมไปเมืองกาญมานะครับ FC จากเมืองกาญบอกอ่ะขอบคุณพี่เขาหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แค่เนี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไร
เอา ไม่พูดขอบคุณที่ชมหนูน่ารักอะไรประมาณนี้เราไม่พูดเหรอ โอ้โห
ก็
โอ้โหแบบ เสน่ห์แรงมากเลยครับโอ้โห FC ถึงเมืองกาญแล้วเนี่ย FC เยอะมาก เยอะกว่าพี่อีกนะนี่ FC น้องอ่ะ ดีใจไหมคนรักเยอะ ธรรมดาคนน่ารักคนก็รักเยอะเอ๊ะวันนั้นเห็นแอดเสือมาเปล่า
ใช่ค่ะ
แกมาอุดหนุน อ๋อเขามาบ้านแฟนเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ได้แต่ทีมงานเนาะทีมงานมาช่วยอุดหนุนกัน ลูกค้าประจำก็เยอะ เป็นไงวันนี้ออกมาเร็วไหม
ก็ปกติเวลาเดิม
ปกติเวลาเดิมไม่สายไม่เลท
ไม่
มีของมาฝากไปเอาไหม เอาไหมไปเลือกเอา ไปเลือกแป๊บนึงมันอยู่ท้ายรถ
อะไรอ่ะ
ไปไหมเอาไหม ไม่ไป
<laughs>
เอาจริงๆนี่มีของมาฝากจริงอะมาจาก ไปเที่ยวมามีของมาฝากไปเลือกไหม
ไม่รู้อ่ะ
มา ยังไม่มีลูกค้าเดี๋ยวให้นางไปเลือก ของอร่อย ซื้อของกินมาฝากนะครับ เดี๋ยวให้นางเลือกเองว่านางจะเอาอะไร เปิดกด อ่ะ เลือกเอา
ฮะ
กินเป็นไหม
อะไรอ่ะ
กะหรี่ปั๊บ
กินได้ค่ะ
กินได้ อ่ะ แกะไป เลือก มันมีไส้รวมอยู่2กล่อง แล้วก็ไส้ ต่างๆเลือกดูเลือกดู
อ๋อ มันเหมือนกันเลยอ่ะ
เลือกดู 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 เขาติ๊กไง เห็นไหม เขาติ๊กไง
ใช่สับปะรด เอาหมูหยอง
หมูหยอง แล้วอะไรอีก อันนึง เลือกเอา เดี๋ยวลูกค้าเข้านะ มันมีไส้รวมด้วย เอาไหนดี
เอาไส้เผือกค่ะ
ไส้เผือก อ่ะ
แค่นี้เลย
ได้แล้วครับ อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ของฝากจากไปเที่ยวเมืองกาญมานะครับผม เลยซื้อมาฝากแม่ค้านะครับ เอาของฝากเยอะแล้ววันนี้ไม่ต้องอุดหนุนนะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้
โอ้ อะไรเนี่ย
นานๆมาทีก็ต้องอุดหนุนเนาะ
10 เดือนแล้วเนาะไม่ได้กิน
ต้องกินเยอะๆเลยอ่ะ
<laughs> แถมไหมล่ะ
ได้ค่ะ
แถมด้วย โอ้กินอะไรเดียวเนี่ยแม่ค้าใจดีแถม กินอะไรดีเอ่ย เอาหมึก5ไม้
ค่ะ
ลูกชิ้น5ไม้
เอาลูกชิ้นเนื้อ
โอเค ไม่ต้องแถมหรอกเดี๋ยวแม่ค้าขาดทุน เข้าใจอยู่หยอกไปงั้นเลยครับ ไม่อยากให้นางขาดทุนครับผมนะ อยากให้นางได้กำไรเยอะๆ กำไรก็คือของแถมเนี่ยไอ้ของฝากเนี่ย <laughs> กำไร <laughs> มาทีไรก็อ้อนให้อุดหนุนทุกทีอะเนาะ ทำไมอะ ไม่กลัวเบื่อ ไม่กลัวเบื่อ ไม่กลัว จะเบื่อได้ไงมาทุกรอบก็แวะทุกรอบ <laughs> ดีใจไหมมาอุดหนุนทุกรอบเนี่ย จริงนะ นางจะอายๆนิดนึงนะครับ เป็นคนขี้อายเป็นแม่ค้าอะไรขี้อายใช่ไหม ขายของทุกวันยังขี้อายอีกอะ
ลูกค้าเซลล์เยอะอะ
จริงอะ
ใช่ค่ะ
เอาลูกค้าแซวก็จะอายๆประมาณนี้
แบบนี้แหละค่ะ
แล้วคนจีบเยอะไหม
ก็มีอยู่
ฮะ
ก็มี
มีเยอะ แล้วทำไงอะ
ก็แบบนี้แหละ
<laughs> ก็แบบนี้อะแบบไหนอะแบบนี้
<laughs> ก็เขินอายบ้าง
โอ้โห ใครจีบนางก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับผม คู่แข่งเยอะครับผมนะ เอาคู่แข่งเยอะอย่างเงี้ยถ้ามีคนแบบจริงจริงจังเนี่ยไม่กลัวเขาจะเสียใจปะ
ไม่การค้าการขายก็ต้องมีแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ การค้าการขายมันก็ต้องมีลูกเล่นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ยะ แม่ค้านี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใครหลงกลนี่ก็ ต้องมาอุดหนุนประจำนะครับผม เฮ้ยหรือว่าพี่หลงกลนะวะ จริงเหรอ สงสัยแล้วเดี๋ยวต้องไปพิจารณาตัวเองก่อนว่าหลงกลหรือเปล่าเนี่ย
ปลาหมึกอร่อยค่ะ
ปลาหมึกอร่อย
ใช่ค่ะ
การันตีไหมล่ะ
การัน
จริงอ่ะจริงอ่ะ ไม่ธรรมดาแม่ค้าการันตีว่าหมึก น้ำจิ้มอร่อยเปล่า
แซ่บมาก
ทำเอง ทำเอง
ค่ะ
ใส่อะไรบ้างอ่ะ ใส่ใจ
ใส่ทุกครั้งเลยค่ะ
<laughs> ใส่ใจทุกครั้ง ดูหมึกย่างดีๆนะโดนแซวเยอะๆเดี๋ยวก็หมึกย่างไหม้นะ อ่ะขอบคุณคลิปนี้ผมมา เอาใจ FC ทางจังหวัดกาญจนบุรีครับที่ฝากบอกว่าน้องฟ้าน่ารักครับผมวันนี้ก็ มาแวะมา ให้น้องเขาขอบคุณนะครับที่เป็น FC น้องเขานะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบน้องเขาก็ แวะมาอุดหนุนเนาะ ถ้าอยู่แถวๆนี้ ก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผมนะครับที่ แยกบ้านหนองตาดตำบลเมืองแกครับผม อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผมเส้น จอมพระเส้นจอมพระท่าตูมนะครับ ปากทางสามแยกปากทางเข้าหมู่บ้านช้างกระโพตากลางครับผมนะครับน้องก็จะขายตรงนี้ ขายกี่โมง
4 โมงขึ้นไปค่ะ
4 โมงเย็นนะครับผม4 โมงเย็นจนกว่าของจะหมดก็ประมาณน่าจะประมาณ ทุ่มนิดๆ 1 ทุ่มนะครับ
ใช่
ของก็หมดแล้วปลาหมึกก็หมดแล้ว แต่ต้องเสี่ยงดวงด้วยนะครับบางทีฝนตกก็ไม่เจอนะครับผม
ใช่ค่ะช่วงหน้าฝนจะหยุดบ่อยด้วย
<laughs> ถ้าใครจะมาอุดหนุนน้องเขาก็ตรงบ้านน้องตาดครับผมสามแยกปากทางเข้าหมู่บ้านช้างกระโพตากลางครับผม น้องตาดตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เด้อนะครับแวะมาได้ครับผมนะครับ เส้นจอมพระท่าตูมนะครับ อ่ะบ๊ายบาย หัวใจจะวาย สงสาร FC ด้วยนี่ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ